โช้คของอะไรเนาะ อ่านไม่ออกเลย TT ตั้มโช้คนี้มันอ่านว่าโช้คอะไรนะตั้ม
ทีพี่
อะไร
ทีชุบอัพ
TT โช้คอัพ นี่ดู ไม่ได้ล้างรถเลยนะครับเดี๋ยวค่อยล้างทีหลังเอาใช้งานก่อน ดูตูดนะครับทุกคนดูตูดก่อน เดี๋ยวไฟท้ายใหม่นะอย่าเสี่ยงเด้อ ดูใครมาติดลายแบบนี้วะ กว่า ลูกน้องแน่นอนมันชอบพากันแกล้ง ขี้ดีหมด นี่ดูแต่ล้อกับยางก่อนนะครับนี่ไม่ธรรมดาเด้อ นะครับ ดูยางก่อน ยางเบอร์295/35ขอบ18นะครับ ดู <laughs> 1 นิ้วเอง <laughs> รถส่งน้ำมันครับของทีมงานอย่าลืมดีเจริญทรัพย์นะครับผม นะครับ เป็นยังไงบ้างเนาะนะครับ รถไม่สวยขอแค่ล้อเงาไว้ก่อนนะครับ CE แม็กยี่ห้อเนี่ยเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะที่เขาชอบเรียกว่า TE หรือ CE นะ คือผมแต่งแต่6ล้ออ่ะไม่เคยแต่งรถกระบะแล้วเราไม่ได้เรียนรู้เหมือนพวกเรียกแม็กเรียกอะไรแบบเนี้ย คือแค่ ดูแค่ลายแค่นั้นแหละ <laughs> ผมไม่รู้จัก ผมอาศัยแค่ความสวยแล้วชี้บอกว่าตัวนี้สวยเอาใส่นะครับผม นะพี่น้องนะ ดูแต่แบตก่อนเอา นะครับ ดูแต่แบตลังแบตใส่นะครับ นี่ขั้วแบตซิ่งลังแบตซิ่งครับ เป็นลังมีเนียมครับผม ถังน้ำมันเปลี่ยนใหม่เนื่องจากตัวเก่านะครับ ทะลุผุพัง <laughs> โอ้ย หม้อน้ำก็เปลี่ยนใหม่นะครับ แผง A ก็ทำใหม่นะครับ แหนบก็ประมาณนี้นะครับ เรียงจัดทรงใหม่นะครับผม พอดีสไตล์ผมจะชอบหน้าเชิดนะครับ หลังต่ำ หน้าสูงนะครับ นี่มาดู ด้านหน้านะครับ นี่ ฟังเสียงดูก่อน อ้าว ดูเสียงก่อนครับ ดูเสียงก่อน รถส่งน้ำมันครับ ของทีมงานอย่าลืมดีเจริญทรัพย์เด้อพี่น้องเด้อ อย่ากระแทกใส่เด้อ นะครับ ถึงจะเก่าแต่ก็เก่านะครับ มันเป็นความสุขส่วนตัวนะครับ ที่ทุกคนหาไม่ได้นะครับ หน้าจอ Isuzu <laughs> นะครับ เป็น TF Max นะครับ ไม่ใช่ TFR นะ TF Max <laughs> ที่ผมเรียกว่า TF Max เพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวพามาดู <laughs> นี่มันมีอย่างที่ทุกคน คิดนี่ นะครับผม เดินท่ออินเตอร์มีเนียม นะครับ เป็นเครื่อง 2,500 นะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาไม่ใช่ราคาเครื่อง <laughs> อ่างเนาะนะครับ หม้อน้ำมีเนียมนะครับแผงเอมีพัดลมมีเนียมนะครับ เปลี่ยนกระปุกปั๊มใหม่นะครับเป็นของ D-Max นะครับเพื่อให้เบรกติดดีกว่าเดิมเหลือผ้าเบรกหน้ายังไม่ได้เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวไปเปลี่ยน นะครับรถเก่าก็ช่างขอช่วงล่างดีนะครับ โช้คหลังเปลี่ยนใหม่โช้คหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ วิ่งสีเก่าๆแบบนี้ไปแล้วก่อนนะครับผม <laughs> เดี๋ยวรอดูทรงอีกทีนะครับ ว่าจะหล่อไหมนะครับ เอา ให้ดูจากมุมด้านหลังนี่ครับ นี่ เป็นยังไงบ้างครับ สไตล์ผมจะชอบหลังต่ำหน้าเชิดนะครับผม รุ่นเก่าแต่ก็เฟี้ยวได้นะครับผม โอ้โห ลืมดูด้านหลังฝั่งนี้ โอ้ ใครมาติดลายนี่ โอ้ หา โอ้ยเจ๊ มันจะลายจ้ะ โอ้ย ใส่ร้อน โอ้ ลูกน้องแต่ละคนยับ ดูมาเล็บลายอะไรเนาะ โอเคสิ ไฟท้ายสว่าง ไฟเลี้ยวสว่าง แน่นอน เดี๋ยวจะต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะให้เซร้อนขับกลับบ้านแล้วนะครับ เอารถกลับบ้านเตรียมไปวิ่งน้ำมันนะครับผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ